สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่ iPhone นะครับ วันนี้งานยากของผมนะครับ ผมอยากรู้ว่าวิดีโอตัวนี้ครับที่ผมถ่ายมาเนี่ยความละเอียดเท่าไหร่นะครับ ความจุเท่าไหร่ครับอ่ะอยากรู้เหลือเกินครับ ทีเนี้ย iPhone หลายๆคนใช้น่าจะรู้ดีนะครับว่าในตัวอัลบั้มเนี่ยมันไม่มีคุณสมบัติเอาไว้เช็คความละเอียดนะครับ ขนาดภาพยังไม่มีครับ แล้ววิดีโอยิ่งหนักเลยครับ ไม่มีแน่ๆครับ ทีนี้ทำยังไงครับ ผมไปหาวิธีมาแล้วครับ ได้ข้อสรุปประมาณนี้ครับ เราจะใช้แอปช่วยนะครับ แอปที่จะใช้ช่วยเหลือคราวนี้เป็น Google Photo นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิด Google Photo นะครับ ต้องโหลดก่อนนะ iPhone ต้องโหลดนะครับ เปิดเลยครับ Google Photo นะครับ แต่ทีเนี้ยรูปอ่ะมันจะอยู่ล่างๆแน่ๆ เพราะว่ามันถ่ายไว้นานแล้วนะเพื่อนๆ ต้องไล่หาดูครับ เพราะว่ามันจะเรียงตามวันและเวลาสถานที่อีกทีนะครับ โอเคครับ ผมเจอแล้วประเด็นสำคัญของ Google Photo นะเพราะว่า Google Photo เนี่ยมันเรียงนะครับ มันเรียงตั้งแต่วันเวลาที่เราถ่ายนะครับ ถ้าเป็นรูปเก่าๆเพื่อนต้องไล่หาดูครับ ข้อเสียมันอยู่ตรงนี้ครับ มันไล่เมื่อยมือครับอ่ะแต่ผมเจอจนได้ครับ มันคืออันนี้ครับ อ่า เจอวิดีโอแล้วใช่ป่ะ กดเลย สามจุดข้างบนครับ บนขวานะครับ กดเข้าไป นี่ครับ รายละเอียดมาแล้วครับ รายละเอียดมาแล้ว นี่ครับ ไล่ลงมาครับ บอกหมดถ่ายที่ไหน อันนี้สวนบิ๊กเต้นะครับ อ่ารายละเอียดอยู่ตรงนี้ครับ ไอ เอ็ม จี ขีดศูนย์แปดห้าหก เอ็ม โอ วี นะครับ อ่านามสกุลของเขา แล้วก็นี่ครับ สองจุดหนึ่ง เมกครับ ถ่ายประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็ขนาด หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ครับ ขนาดไฟล์คือ ห้าสิบห้าจุดหก เมกนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับ เจอแล้วนะครับ รายละเอียดนะครับ อ่ะวิดีโอไม่ค่อยมีใครสอน อ่ะผมจัดไปนะครับ อ่ะแต่ว่าต้องไล่หาดูนะครับ ถ้ารูปเก่าอ่ะ Google Photo นะครับ มันจะเหนื่อยตรงนี้นะครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ